คันนี้สวยเป็นพิเศษนะครับนี่ ล็อกกี้ฮะโอ้โหดูครับทุกคนสวยไหม มา พาไปดูใกล้ๆก็สไตล์เดียวกันหมดนะครับแกไปทำรถของแกขนาดรถลากแท้ๆนะครับนี่รถลากคันนี้ ก็ยังสไตล์เดียวกับตัวนู้นนะฮะเห็นไหมโหสวยมันผมชอบ ไอก้านะคือไอก้ามันจะคลาสสิกกว่า 360เลยนะผมชอบเพราะว่าทรงสวยครับเนี่ยก็ ขนาดรถลุยหน้าดินนะครับทุกคนรถลุยหน้าดินนะเนี่ยรถยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยชื่อนี้เลยนะครับทรัพย์วรพลนะครับ ใคร อยากจะ ถมที่งานเล็กงานใหญ่นะครับ ติดต่อมาได้นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับวิทย์รถบรรทุก HeHaa อีกเช่นเคยนะครับก็ไม่ได้ ลงคลิปนานแล้วฮะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านนะครับทรัพย์วรพลนะครับ หรือบ้านเสียแมนนะฮะ อยู่แถวๆนาคูนะครับผมพามาดูรถแกนะรถแกเยอะมากนะครับทุกคน นี่นะครับไม่ว่าจะเป็น รถ พ่วงนะครับรถพ่วงจอดอยู่ฝั่งนี้ รถพ่วงจอดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เทเลอร์นะครับเขาก็แบ่งโซนชัดเจนนะ นี่ครับเทเลอร์ แล้วก็เครื่องจักร ก็ หางนะครับ โอเคครับผม แล้วก็มี6ล้อด้วยนะครับทุกคนมี6ล้ออยู่ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่จุดแรกเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเริ่มจุดแรกก็เป็นเทเลอร์เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรถพ่วงพาไปดูนะฮะ เทเลอร์นี่คือวิ่งงานอยู่กับ วิ่งงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับส่วนมากก็จะได้ร่วมงานกับรถเทเลอร์เพราะว่ามันเป็นรถก๊าซนะครับอันนี้น่าจะเป็นคันล่าสุดที่แกเอามานะ เรียงกันมาเลยนะครับตั้งแต่คัน ล็อกกี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นคันใหม่ให้ดูก่อนแล้วกันนะ นี่คันใหม่นี่คือซื้อหัวหางเลยนะครับเป็น Hino NGV นะครับ260นะฮะคันนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเอามาจากนครปฐมนะครับ นี่สไตล์ของเขาสไตล์รถบ้านนี้ก็จะเป็นแบบ ตัดฟิล์ม นะครับตัดฟิล์มข้างบน แล้วก็ไล่เฉดสีเข้ามานะครับเป็นแล้วก็ ใส่ กระทะชุบนะครับนี่มันก็จะเสริมมันก็จะเงาขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้คือเขาล้างแล้วนะปกติรถเขาก็เลี่ยมอยู่แล้วนะ ผมพาไปดูหางนะครับหัวหางนี่ซื้อมา ด้วยกันนะครับผม นี่หางเป็นหางของพงไพบูลย์นะครับ นี่เป็นหางพงไพบูลย์นะครับ เป็นหางเก่านะครับซื้อมาหัวหาง ราคาไม่แน่ใจนะครับราคาผมไม่ได้ถามเขานะ ก็น่าจะร้านต้นๆนะครับทุกคนนี่ร้านต้นนะฮะ ทรงก็สวยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่บังฝุ่นนะฮะ ยังไม่ได้ใส่บังฝุ่นเต็มนะ แต่ดูแล้วแกไม่น่าจะใส่หรอกนะฮะทุกคน แต่ช่วงนี้ยิ่งมีกระแสเรื่อง บังฝุ่นใหญ่บังฝุ่นยื่นอยู่แกก็น่าจะประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับ อันนี้คือคันแรกนะไม่ใช่คันแรก คันล่าสุดเออคันล่าสุดนะครับ อันนี้รถของ พี่ชายแกนะครับนี่ กันชนยื่น โห อันนี้ก็เป็น260เหมือนกันนะครับ260หางเป็นหางโชคเจริญทรัพย์นะครับแต่ว่าเอาไป modify ใหม่ ที่ช่างเปียนะครับช่างเปียนครปฐมนะครับ ตัดกระบะลงนะครับตัดกระบะลงจากตอนแรกมันเป็นกระบะสูงมันเป็นหางของโชคเจริญทรัพย์อะเนาะ แล้วหางมันสูงนะครับแกเลยไปตัดกระบะให้มันเตี้ยลงมานะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่ของสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็เกิดความจำเป็นแล้วก็ไล่เบาไว้ด้วยนะครับนี่ อันนี้มีบังฝุ่น โอเคนะครับ มาทางนี้ <coughs> เดินวนไปวนมางง ยังไงก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วกันนะฮะ ก็ ถ้ามีโอกาสก็จะได้มาถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคน เนาะ แล้วก็มาเป็นคันนี้นะครับเป็น ฮีโน่26เหมือนเดิมนะครับคันนี้เป็นของ คนขับก็บาสขับนะครับคันนี้นี่ ทรัพย์วรพลดู เฉดสีเหมือนกันหมดเลยไหม นะครับแล้วเขาก็ไม่มีนะกระจกนาซาก็จะเป็นกระจกเงาแบบนี้แล้วก็เป็นขาเงานะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ฮีโน่260เหมือนกันนะครับ ตัดชายนี่ก็จะทรงแบบนี้แล้วก็ตัดลายข้างแบบนี้แล้วก็ ข้างบนเป็นสีนะครับนี่ประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหม แล้วก็ตัดจากฟิล์ม กระทะชุบ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการ์ดศูนย์นะครับทุกคนเป็นการ์ดศูนย์นะจะคิดว่ามันจะเป็นการ์ดแปลงนะไม่ใช่การ์ดแปลงนะการ์ดศูนย์นะครับ กันชนแตกกันชนไอ้บังโคลนแตกยังไม่เปลี่ยนเลยอันนี้เป็นหางนะครับเป็นหางของ นาวานะครับ หางวันนี้รู้สึกว่าจะหลายเจ้าเหลือเกินนะครับนี่ นาวานะครับเป็นกระบะเหล็กนะครับทุกคน น้ำหนักก็เบานะครับเบาอยู่แล้วนะฮะได้เนื้อ28ปลายๆแน่นอนนะครับหางพวกนี้ ข้างหลัง เห็นไหมครับ งดงาม สวยทุกคันอ่ะสวยทุกคันนะครับ มาวานะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ล้อชุบทุกล้อเลยมั้ง ทุกล้อนะครับล้อเลยนะครับ แต่ของผมใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเช็ดเลยนะครับผม แล้วทีนี้ก็คันนี้นะครับ คันนี้สวยเป็นพิเศษนะครับนี่ ล็อกกี้ฮะโอ้โหดูครับทุกคนสวยไหม มา พาไปดูใกล้ๆนี่ครับ สวยนะครับคันนี้ คลาสสิกมากๆครับ คันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับไม่ใช่รถก๊าซนะ โอ้ ก็เป็นอู ST นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับ โอ้โหเลี่ยมมากเลยคันนี้รู้สึกว่าคลาสสิกสุดๆเลยนะครับ โอ้ เลี่ยมเลยนะครับ ส่วนกระบะก็เป็นกระบะของ ST Taylor นะครับ ST Taylor กระบะก็จะเท่าๆกันนะครับ ผมพาไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไม่ได้นะฮะ พาไปดูตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ ดูหลังเครื่องมือเขาสเลดนะ ข้างหลัง ล้อก็เป็นล้อชุบเหมือนกันเลยนะครับล้อชุบเหมือนกันก็จะทำให้มัน บีบสีรถให้มันเงาขึ้นนั่นแหละทุกคนถ้าว่าล้อ ถ้าว่ารถจะสวยไม่สวยรถจะ ดีไม่ดีนะครับล้อก็ต้องเงาไว้ก่อนนะครับมันจะทำให้ ดูแล้วมันสวยขึ้นนะครับแต่ถ้าล้อ เปื้อนๆเนี่ย สีรถมันก็จะ drop ๆไปนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเงาอ่ะมองให้มองดูนะครับว่าเงาไหม นี่ สวย นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ จะลด ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องจักรนะครับมีเครื่องจักรด้วยนะฮะทุกคนนะ เครื่องจักร อันนี้แกรับงานเองด้วยนะครับทุกคนรับงานเอง ก็มีเครื่องมือพร้อมนั่นแหละทุกคนเนี่ยก็ตามนี้เลยนะฮะ เนี่ย มีทั้งแมคโคร2คัน แล้วก็แท็กเตอร์ พร้อมรับงานนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าแกจับรถมาอีก2คันนะเป็นรถ แก้วเมืองเพชรรถจอด เนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรนะครับตัวเนี้ย เห็นไหม เนี่ย รถป้ายแก้ววังเพชรนะ2คัน ก็เป็นรถการ์ดนะครับเป็นรถการ์ด26260อันนี้คือเอามาจอด ได้หลายวันแล้วแหละนะครับ เป็นการ์ดศูนย์เหมือนกันนะครับการ์ดศูนย์ อันนี้หางนะครับเป็นหางรถพ่วง2คันนู้นนะครับ พอดีมีโอกาสมานะครับทุกคนมีโอกาสมา แกทำบุญขึ้นบ้านนะครับทำบุญบ้านนั่นแหละนะครับประจำปี ก็เลยได้หยุดมานะครับพอดีก็ได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับเพราะว่ารถแกค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะครับเยอะมากเนาะ นะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถ6ล้อนะครับ6ล้อแกก็มีอยู่2คันนะครับ แล้วก็รถลาก รถลากแมคโครเดินไปเดินมาเริ่มเหนื่อย <laughs> เดินไปเดินมาเริ่มเหนื่อยนะฮะ ก็สไตล์เดียวกันหมดนะครับแกไปทำรถของแกขนาดรถลากแท้ๆนะครับนี่รถลากคันนี้ ก็ยังสไตล์เดียวกับตัวนู้นนะฮะเห็นไหม ก็คือใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคันไหนของเขาก็คือใหม่หมด สีก็จะโดดเด่นหมดนะครับ เนี่ยอันนี้6ล้อนะครับ เห็นไหม 6ล้อก็เหมือนกันนะครับตัดฟิล์มตัดอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ กระจกเงา นะครับ นี่ นะครับเหมือนไหม สวยนะสวยสวยสวยโดดเด่นทุกคันนะครับ นี่ถ้าว่าจะเป็นคันนี้ นี่ นะครับก็แต่งก็แต่งสไตล์เดียวกันหมดเลยนะครับผม นี่ครับ สุดท้ายนะครับทุกคนนะสุดท้ายเลยนะครับตอนนี้ก็มา6ล้อแล้วเนาะผมก็อาจจะไม่ได้รีวิวจนถึงข้างในรถหรอกนะครับก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่ ทีนี้ก็เป็นรถพ่วงนะครับเป็นรถพ่วง เป็น10 ล้อเนาะเพราะหางเขาตัดไว้ตรงนู้นนะครับตัดไว้ตรงนู้น นี่ อันนี้ทรงยังไม่ได้ทำอะไรนะตัวเนี้ย ยังไม่ได้ทำอะไร อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับทุกคน รู้สึกว่าจะมาใหม่หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะมาใหม่นะครับมาใหม่ น่าจะ ล่าสุดแล้วมั้งนะครับสำหรับคันนี้นะผมไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวผมไปถามเขาให้แล้วกันนะครับ แต่คันนี้เห็นบ่อยแล้วนะครับ FXZ 360คันนี้ไม่มีคนขับนะ เพราะว่าแกบอกว่าหาคนขับให้แกให้หน่อยเพราะว่ามันไม่มีคนขับคันนี้360โอ้ โดดเด่นทุกอนูนะฮะ บางฝุ่นก็ยื่นไม่เยอะเห็นไหม แต่ก็มีดราม่าอยู่ดีนะครับสำหรับบางฝุ่นเนี่ย ส่วนมากเขาก็ไม่อยากจะใส่ละ นะ พูดถึงมันก็ยื่นอะไรไม่เยอะแยะหรอกมันก็ยื่นอยู่ประมาณสักจากตัวรถก็ ประมาณนี้ แต่มันก็ผิดอยู่ดีแหละเขาก็ดราม่าอยู่ดีขนาดของผมก็ยื่นประมาณนี้แหละ ไม่รู้อนาคตจะได้ถอดออกหรือเปล่านะ มันผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะครับทุกคนเนาะ แต่มันไม่มีมันก็ ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะครับแต่ว่า มันก็ไม่สวยเท่านี้ผมชอบแบบนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะคันแรกเดี๋ยวผมพาไปดูคันแรกเลยแล้วกันนะฮะ ดูข้างหลังเลยแล้วกันนะครับ เอาตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้รู้สึก ฉุยจะขับนะครับ FXZ 270นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าผมต้องไปถามก่อนว่าเครื่องของเขานะมันเป็น3ยี่หรือเปล่านะครับ แต่สติกเกอร์มันบอกว่า FXZ 270นะครับตัวนี้ ก็สวยแหละล้างรู้สึกคันนี้ว่าจะล้าง2 วัน 3 วันแล้วนะฮะคันนี้ สวยนะ โหสวยมันผมชอบ ไอก้านะคือไอก้ามันจะคลาสสิกกว่า360เลยนะผมชอบเพราะว่าทรงสวยครับเห็นไหม นี่ ดูแล้วมัน ก็ดูนะครับดูความแตกต่างเลย เนี่ยเห็นไหม ถึงอันนี้จะเก่ากว่าจริงนะแต่ว่าผมก็มองว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวนู้นอ่ะมันสวยก็จริงอ่ะมันเป็นรุ่นใหม่ก็จริงนะ แต่อันนี้ตำนานนะครับทุกคน เอาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่ก็ นะ บริการถมที่นะครับ เสี่ยแมนนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับเนี่ยตามเบอร์โทรเลยนะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์เบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะครับใต้คลิปนะฮะ